เวลาถ่ายถนนหนทางพี่น้องนะครับผม ในประเทศไทยนะครับ คนลาวบางกลุ่มคนเขาฮับความจริงบ่ได้พี่น้องนะครับผม มักมาคอมเมนต์นะครับว่า ไปถ่ายแต่บ่อนเจริญนะครับผม เป็นหยังคือบ่ไปถ่ายบ่อนที่เป็นชานเมือง เป็นเขตปริมณฑลแน่พี่น้องนะครับ แถวต่างจังหวัดแน่นะครับ มื้อนี้รับคำท้าพี่น้องนะครับผมเนาะ เขตนี้คือเขตต่างจังหวัดนะครับผมเนาะ เบิ่งเอาเลยครับผม คนที่มาคอมเมนต์นะครับพี่น้องนะครับ ว่าอยากเห็นเขตชานเมืองเมืองไทยนะครับ ว่าสิเป็นจังไดนะครับ เพิ่นว่าบ่ต่างหยังกับฝั่งลาวแน่นอนนะครับผมเนาะ เขตชานเมืองนะครับพี่น้อง โอ้โหนะครับ เบิ่ง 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 เขตชานเมืองประเทศไทยพี่น้อง ถนนจักเลนนะครับ ถนนจักเลนพี่น้อง นับซอยแน่ครับผม ถนน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเลนพี่น้องเอ๋ยนะครับ ป๊าดโท้ครับผม นี่แหละครับผม คือเขตชานเมืองของประเทศไทยนะครับผม เขตชานเมืองอย่างแท้จริงนะครับ ในจุดนี้คืออยู่แถวรังสิตพี่น้องนะครับ รังสิตปทุมธานีเด้อครับผม จุดนี้รังสิตปทุมธานีนะครับผม คนลาวบางคนพี่น้องนะครับ เวลาถ่ายเรื่องของถนนหนทางพี่น้องนะครับ ถ่ายเมืองไทยพี่น้อง ถ่ายในกรุงเทพนะครับผม ถ่ายในต่างจังหวัดนะครับ มักจะบ่ยอมรับความจริงนะครับพี่น้องเอ๋ย มักมาคอมเมนต์พี่น้องนะครับ ว่าไปถ่ายแต่กรุงเทพ เพิ่นว่าไปถ่ายแต่หม่องบ่อนเมืองหลวงนะครับ บ่อนที่พัฒนาแล้ว มันก็พัฒนานะครับผม คือบ่ไปถ่ายหม่องชานเมืองพี่น้อง หม่องต่างจังหวัดให้เบิ่งแน่นะครับ ถ้าว่าเจริญแท้นะครับพี่น้องนะ อันนี้คือจะเป็นคอมเมนต์ของคนลาวนะครับ ที่เขาแบบบางกลุ่มคนนะครับพี่น้องนะครับ ที่เขาแบบเหมือนดิ้นนะครับพี่น้องนะ เห็นความเจริญฝั่งไทยแล้วดิ้นนะครับผม มื้อนี้บ่าวนุก็เลยถือโอกาสดีนะครับผมเนาะ เวลาบ่าวนุไปถ่ายแถวกรุงเทพนะ เขาจะบอกว่าไปถ่ายต่างจังหวัดหน่อยนะครับ ไปถ่ายแถวชานเมืองหน่อยนะครับผม มื้อนี้ก็เลยว่าความพัฒนาของเมืองไทยนะครับผม บ่แม่นสิว่ามีแต่กรุงเทพนะครับพี่น้องนะครับ อันนี้คือแถวเขตชานเมืองนะครับผม ย้ำนะครับพี่น้องว่าจุดนี้คือเขตชานเมืองนะครับ เขตปริมณฑลนะครับผม ที่จะเข้าไปกรุงเทพประมาณ โอ้โห หลายกิโลนะครับพี่น้องนะ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็ออกมาจากปากเซประมาณ 30-40 กิโลครับพี่น้องเอ๋ย ถ้ามาเป็นเมืองเวียงจันทน์ก็อาจจะเป็นแบบแถวเขตนอกๆ เมืองเวียงจันทน์นะครับผมพี่น้องเอ๋ยนะครับ อันนี้คือเมืองไทยพี่น้องนะครับผม เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งนะครับ นี่บ่แม่นว่าตัวเมืองกรุงเทพนะครับพี่น้องนะครับ บ่แม่นตัวเมืองนะครับผม แต่ว่าความอลังการนะครับ เดี๋ยวสิว่าบ่เชื่อพี่น้องนะครับ เดี๋ยวบ่าวนุสิซูมป้ายให้เบิ่งนะครับ นี่ครับผม นี่ รังสิต รังสิตพี่น้องนะครับผม รังสิตปทุมธานีเด้อครับผม เห็นบ่ป้ายรถเพิ่นนะครับ เห็นบ่ครับพี่น้องนะครับ ปทุมธานีนะครับผม รังสิตปทุมธานีครับพี่น้องนะครับผม นี่ครับ สิซูมป้ายให้เบิ่งพี่น้องเห็นบ่ครับ นี่ครับ ดอนเมืองนะครับพี่น้องนะครับ นครนายก เข้าไปกรุงเทพอีกพี่น้องนะครับผม หลายกิโลกันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้คือเมืองไทยนะครับผม อยู่แถวนี้คือเขตรังสิตพี่น้องนะครับผม เมเจอร์รังสิตนะครับ เมเจอร์ปาร์ครังสิต แต่ความอลังการงานสร้างนะครับผม เบิ่งพี่น้อง เบิ่งซอยแน่ครับ บ่าวนุบ่ฮู้ว่าพวกที่อยู่ถ้ำนะ เขาแบบมักมาคอมเมนต์นะครับพี่น้องว่าบ่แม่น เมืองกรุงเทพมันก็เจริญเนาะ ถ้าว่าเป็นชานเมืองนะครับพี่น้องนะครับ หรือว่าเขตต่างจังหวัดกะบ่ต่างหยังจากบ้าน จากฝั่งลาวนะครับพี่น้องเอ๋ยนะครับ ก็เลยว่ามาเบิ่งนะครับผมเนาะว่าความเจริญนี่บ่แม่นสิว่ามีแต่กรุงเทพเด้ครับพี่น้องนะครับ เมืองไทยเนาะ แถวต่างจังหวัดนะครับ ก็มีคอนกรีตหมดแล้วครับพี่น้อง แถวต่างจังหวัด แถวเขตปริมณฑลเนาะ เบิ่งครับ อลังการงานสร้างพี่น้อง สะพานลงสะพานลอยนะครับผม พี่น้อง พี่น้อง เบิ่งซอยแน่ครับผมเนาะ อันนี้คือเขตชานเมืองนะครับผม พู้นพี่น้องนะครับ เพิ่นสร้างได้จังไดครับ เบิ่งซอยบ่าวนุได้เลยครับผมพี่น้องเอ๋ย อลังการงานสร้างพี่น้องนะครับ บ่แม่นสิว่าแถวกรุงเทพอย่างเดียวนะครับผม เมืองไทยเนาะ เพิ่นทั่วถึงกันเลยนะครับ เรื่องของความพัฒนานะครับผม เรื่องถนนหนทางเนาะ นี่ครับพี่น้องนะครับ มีทางด่วนนะครับ เห็นบ่ครับผมพี่น้อง ทางด่วนนะครับผม รถประจำทางนี่ก็หลากหลายพี่น้องนะครับ บ่ว่าจะเป็นรถตู้นะครับ รถเมล์เนาะ รถเมล์สองแถวนะครับ แท็กซี่นะครับ นี่ครับผม เห็นบ่ครับผม ถนนหนทางนะครับ สะพานลอยพี่น้องนะครับ เบิ่งสร้างได้จังไดพี่น้อง สับไปสับมานะครับ นึกว่า บ่าวนุคิดว่าเส้นข้าวปุ้นกันเลยทีเดียวนะครับพี่น้อง ถนนนี่ก็โอ้โหพี่น้องนะครับ เบิ่งเลยครับ ถนนห้าหกเลนเลยครับผม เดี๋ยวสิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งถนนเนาะ อันนี้ถ่ายเบิ่งทางลาดล่างก่อนนะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง สะพานลอยนะครับผม สกายวอล์กทางเดินนะครับ สะพานลอยนะครับผม สร้างเชื่อมกันเลยนะครับ สร้างเชื่อมไปนะครับผม สามสี่จุดเนาะ เห็นไหมครับผม สามสี่จุดกันเลยนะครับ นี่พี่น้อง สุดยอดของความพัฒนานะครับ เมืองไทยเนาะ สกายวอล์กทางเดินพี่น้อง เพิ่นสร้างเชื่อมกันเลยนะครับผม พุ้นก็มีจุดลงอีกนะครับผม ฝั่งนี้ก็มีจุดลงนะครับ ฝั่งนั้นอีกมีสองจุดนะครับ สองจุดลงนะครับผม อันนั้นเข้าไปห้างฟิวเจอร์พาร์คนะครับ อันนี้ไปสถานีนะครับผม สถานีรถนะครับ ไปรังสิตหรือไปหลายๆเขตนะครับผม มีรถตู้ รถสองแถวนะครับ คิวฟิวเจอร์นะครับผม โอ้โห นะครับ พี่น้องเอ๋ยนะครับ สุดยอดหลายพี่น้องนะครับ จุดนี้นะครับ บ่ธรรมดานะครับ เมืองไทย นี่แหละครับผม นี่คือถนนนะครับ ต่างจังหวัด หรือว่าเขต บ่ถึงว่าต่างจังหวัดพี่น้อง เป็นชานเมืองเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นชานเมืองนะครับ แต่ว่าความพัฒนาเพิ่นอลังการงานสร้างนะครับพี่น้อง นี่แหละครับ รับคำท้าเนาะ คนที่มาคอมเมนต์นะครับ หนุ่มลาวมาคอมเมนต์นะครับ ว่าแท้แน่จริงนะไปถ่ายเขตชานเมืองให้เบิ่งแน่นะครับ ว่าสิพัฒนาคือกับกรุงเทพบ่ เพิ่นว่านะครับ เอาไปถ่ายก็บ่ต่างหยัง คือกันกับฝั่งลาวนะครับผม พี่น้องเอ๋ยนะครับ บ่าวนุจะให้เบิ่งนะครับ ว่าสุดยอดส่ำใดพี่น้องครับ ความอลังการงานสร้างพี่น้อง โอ้ นะครับ สุดยอด สุดยอดครับผม เดี๋ยวสิพาขึ้นด้านบนพี่น้อง ไปด้านบนกันนะครับ ว่าสิอลังการงานสร้างส่ำใดครับ เมื่อกี้ผมอยู่จุดนั้นพี่น้องนะครับผมเนาะ ขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับผม มาเบิ่งความอลังการพี่น้อง ป๊า พุ้น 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 รถบ่ทันกันพี่น้อง มันบ่ตำกันบ่ครับผม โอ้โห ทางสองเลนพี่น้องนะครับ สวนกันเลยครับผม ไปนครนายกนะครับ 300 กิโลเนาะ ปทุมธานีนะครับ พี่น้องเห็นบ่ อันนี้คือชานเมืองเด้อครับผมเนาะ เดี๋ยวหนุ่มลาวสิบ่เชื่ออีกแล้วครับ โอ้โห นะครับผม ความเจริญนะครับ ความพัฒนาเพิ่นแบบไปทั่วถึงพี่น้องนะครับ บ่ว่าสิว่าชานเมือง บ่ว่าสิว่าต่างจังหวัดนะครับพี่น้อง เบิ่งหนทางก็แล้วนะครับผม ว่ามีจักเลนนะครับ เบิ่ง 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 พี่น้อง เบิ่งซอยแน่นะครับ ซอยแน่นะครับ ถนนขากลับพี่น้องนะครับ ป๊า ทางนี้ก็สามเลนนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เลนนะครับผมพี่น้อง ห้า หก นะครับผม จุดนั้นเนาะ เจ็ด แปด เก้า โอ้โห เก้าเลนนะครับผม ถนนเก้าเลนนี่น้อง ป๊าดโธ่ ชานเมืองนี่นะครับผม ถนนชานเมืองนี่นะครับ โอ้โห ความอลังการนี่สุดยอดนะครับผม เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง รถมาแล้วครับ รถมาแล้ว สุดยอดนะครับผมเนาะ บ่าวนุบ่จักสิพรรณนาเลยครับพี่น้องเอ้ย ความปังเนาะ ความปังของเมืองไทยเนี่ยครับ บ่ว่าแต่ชานเมือง บ่ว่าแต่นอกเมืองนะครับพี่น้องนะครับ เพิ่นพัฒนาทั่วถึงกันเลยครับพี่น้อง ในจุดนี้จุดเดียวกัน ถือว่าอลังการงานสร้างครับผม ที่ผมบ่เคยเห็นเนาะ ถนนแบบกว้างใหญ่ไพศาลขนาดนี้นะครับพี่น้อง ในเขตฟิวเจอร์พาร์คนะครับ ความอลังการงานสร้างครับผม เบิ่งฝั่งนี้ครับพี่น้อง ฝั่งนี้ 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 ฝั่งนี้ก็บ่ธรรมดาพี่น้องนะครับ พุ้น ป๊า ครับ ถนนเนาะ สุดยอดนะครับผม มาฝั่งนี้พี่น้อง <laughs> ป๊าดครับ สุดยอด สุดยอดพี่น้องเอ๋ยนะครับผม ของความปังนะครับเมืองไทย มื้อนั้นบ่าวนุไปถ่ายอยู่จุดนั้นพี่น้องนะครับผมเนาะ มื้อนี้ก็เลยว่ามาชมบรรยากาศพี่น้องนะครับผม เห็นบ่ สะพานลอยนะครับ เพิ่นสร้าง โอ้ เชื่อมกันมาพี่น้องเอ้ย โค้งนะครับ สะพานลอยโค้งจนฮอดฝั่งนั้นนะครับ อ๋อ ตัวครับผม โค้งมาแต่พู้นพี่น้อง พู้น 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 โค้งมาเลยนะครับผม โค้งไปโค้งมาจนฮอดห้างฟิวเจอร์พี่น้องนะครับ อ๋อ ถนน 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 เบิ่งซอยกันนะครับผม ถนนพี่น้องเอ๋ย บ่าวนุออนซอนถนนพี่น้องนะครับ ปาดโธ่ ปาดโธ่พี่น้อง สร้างจักเลนนี่ครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดเลนพี่น้องนะครับผม เห็นบ่ ขากลับพี่น้อง ขากลับ เจ็ดแปดเลนเมืองไทย ปังบ่ไหวพี่น้อง ปังบ่ไหวนะครับ สุดยอด สุดยอด ปาติโท ปาติทังนะครับผม นี่แหละครับผม เมืองไทยเนาะ ความพัฒนานี่แบบ เขตชานเมืองยังส่ำนี้พี่น้องนะครับ มนุษย์ถ้าเห็นแล้วมักดิ้นพี่น้องนะครับ มักดิ้น มักดิ้นนะครับ เวลาเห็นความเจริญนะมักดิ้นพี่น้องนะครับ ยอมรับความจริงบ่ได้นะครับผม อ๋อ พี่น้องเนาะ ความเจริญ ตามมาฝั่งนี้พี่น้อง ได้เห็นเบิดเลยครับ การสร้างการสานะครับผม ความพัฒนานะ ถนน ถนน ถนนพี่น้อง โอ้ สองฟากฝั่งนะครับผมเนาะ ความปัง อ๋อ พี่น้อง เชิญเบิ่งซอยแน่ครับ ถนนจักเลนนะครับ เขตชานเมืองนี่ครับผมพี่น้อง ในจุดนี้เขตชานเมืองนะครับ ยอมรับเลยว่า สุดยอดพี่น้องเอ๋ยนะครับ ถนนจักเลนนี่ครับ นับซอยแน่พี่น้องเอ๋ย พู้น พู้นอยู่รถอยู่เทิงพี่น้องนะครับ รถอยู่เทิงก็มี อยู่ล่างก็มีนะครับผม คือเพิ่นสร้างนี่แบบงงเลยพี่น้องนะครับผม เส้นทางเนาะ แบบนี้นะครับ เห็นบ่ เพิ่นทางยกระดับขึ้น เพื่อเชื่อมนะครับ เชื่อมผ่านไป น่าจะไปนครนายกหรือเปล่านะพี่น้อง อันนี้ข้อมูลเราก็ไม่รู้นะครับผม เรื่องของถนนหนทางเนาะ ว่าไปไหนจุดไหนบ้าง เส้นไหน เพราะว่าผมเองก็ไม่ใช่คนในพื้นที่นะครับพี่น้อง อันนี้ต้องขออภัยนะครับ ข้อมูลอาจจะไม่แน่นนะ แต่ก็อยากสื่อสารให้ดูพี่น้องว่า ความอลังการงานสร้างนะครับพี่น้องเนาะ ความปังนะครับ ความพัฒนานะครับ ที่ฝั่งไทยเขาแบบมีนะครับผม บอกเลยว่าสุดยอดนะครับพี่น้อง สุดยอดหลาย เห็นแล้วออนซอนพี่น้องนะครับ เห็นแล้วออนซอนนะครับ โอ้ อ๋อ พี่น้อง เบิ่งซอยนี้ครับ สุดยอดหลายพี่น้องนะครับ เบิ่ง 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 บ่าวนุเห็นเนี่ยยังแบบอยากมีแบบนี้อีหลีพี่น้อง อยากยกเส้นหนึ่งพี่น้องเนาะ เนี่ย ถ้ายกไปไล่ บ่าวนุขอยกเส้นนี้พี่น้องนะครับ งามแฮงครับ อยากได้เส้นนี้กลับบ้านพี่น้องนะครับ ไปสร้างอยู่บ้าน อยากมีแบบนี้เนาะ อยู่บ้านผมเนาะ ว่าสิ คือสิเที่ยวสบายพี่น้อง หาถนนนี่แบบเป็นบ่อเป็นหลุมนะ บ่มีเลยนะครับพี่น้องนะ ยอมรับเลยว่าสุดยอดแล้วครับ ความปังของเมืองไทยนะครับ โอ้ พี่น้อง สะพานเห็นปะ สร้างฮอด โอ้ พี่น้อง สุดยอด สุดยอดครับ ข้ามมาฝั่งนี้พี่น้องนะครับ เบื้องนี้ก็โอ้โหนะครับ บ่ธรรมดาพี่น้อง บ่ธรรมดานะครับผม ปังบ่ไหวพี่น้องนะครับ เบิ่งเอาเลยครับผมเนาะ คนที่ว่าให้ผมไปถ่ายแต่ในกรุงเทพนะครับ ให้มาถ่ายชานเมืองแน่เพิ่นว่านะครับ บางคนเขาบ่เข้าใจนะครับพี่น้องนะ คนลาวบางคนเขาแบบคิดว่าผมไปถ่ายแต่ในกรุงเทพนะครับผม อันนี้คือชานเมืองนะครับ อันนี้คือชานเมืองแท้จริงนะครับพี่น้อง ในเขตปริมณฑลพี่น้องนะครับ ถนนเส้นนี้น่าจะเป็นถนนวิภาวดีนะครับ รังสิต น่าจะเป็นถนนสายหลักนะครับผม ที่เดินทางจากกรุงเทพไปต่างจังหวัดเนาะ อันนี้คือน่าจะเป็นถนนสายหลัก โอ้ นะครับผม เบิ่งพี่น้องนะครับ รถ โอ้โหเนาะ อันนี้ก็สร้างให้ประชาชนบ้านเขาสัญจรดีๆ พี่น้อง ทางด่วนก็มีพี่น้อง ทางด่านก็มีเนาะ เบิ่งครับ ทางด่วนนะครับ ต่างจังหวัดยังส่ำนี้พี่น้อง กรุงเทพสิส่ำใดนะครับ เบิ่งซอยแน่พี่น้อง เขตปริมณฑลพี่น้องนะครับผม เขตชานเมืองยังส่ำนี้เนาะ ฮู้ว่าตัวเมืองกรุงเทพนี่สิปัง ปังส่ำใดนะครับ บ่าวนุได้แต่ออนซอนพี่น้องนะครับ ถนนเนาะ เบิ่ง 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 สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 เลนพี่น้องนะครับ ถนนเนาะ ถ้านับมาจากจุดนั้นนะครับ จุดนั้นสามเลนนะครับ จุดนี้น่าจะเป็นเลนหนึ่งพี่น้องนะครับ จุดนี้เลนหนึ่ง สี่ ห้า นะครับ หก เจ็ด แปด แปดเลนนะครับ ขากลับแปดเลนพี่น้องนะครับ ขาไปบ่รวมอีก บ่รวมขาไปพี่น้อง ถนนบ่รวมขาไปเลยครับ ขากลับนะครับ นี่แหละประมาณเกือบ 10 เลนนะครับผม นี่แหละสิ่งหนึ่งนะครับผมที่ผมชอบนะเมืองไทยคือการเดินทางพี่น้อง มี 10 บาทนั่งรถเมล์ได้สบายพี่น้อง มี 10 บาทเนาะ ประหยัดรายจ่ายพี่น้องนะครับ อยากนั่งแท็กซี่ก็บริการให้ได้นะครับผม อยากนั่งรถตู้ก็มีพี่น้องนะครับ อยากนั่งรถเมล์ก็มีพี่น้องนะครับ อยากนั่งรถไฟฟ้าก็มีให้บริการนะครับผม คือการเดินทางไปต่างจังหวัดนี่ไม่ต้องกลัวรถติดนะครับ เพราะมีหลายสายเนาะ มีรถไฟนะครับ รถประจำทางนะครับผม เนี่ยพี่น้อง เวลารถติดก็ขึ้นทางด่วนนะครับ สุดยอดของความปังนะครับผมเนาะ คลิปนี้พาคนที่แบบคนมักมาคอมเมนต์พี่น้องนะครับ ว่าไปถ่ายแต่เขตชานเมืองให้เบิ่งแน่นะครับ อย่าถ่ายหลายกรุงเทพนะครับ กรุงเทพมันพัฒนาอยู่แล้วนะครับ เมืองหลวงพัฒนาอยู่แล้วนะครับ บ่าวนุขอรับคำท้ามาถ่ายให้เบิ่งพี่น้องนะครับ ว่าเขตชานเมืองเนาะ เขตปริมณฑลนี่ก็พัฒนาแบบทั่วถึงกันนะครับผม พี่น้องเอ๋ยนะครับ สุดยอดหลายนะครับ ขาไปพี่น้องนะครับผม มาเบิ่งขากลับกันครับพี่น้องนะครับ ขากลับถนนจักเลนพี่น้องนะครับ เบิ่งซอยนะครับ สอง ห้าเลนพี่น้องนะครับ ขากลับก็บ่ธรรมดาเด้ครับผมพี่น้องนะครับ โอ้โห นะครับผมเนาะ นี่คือเมืองไทยพี่น้องนะครับผม พัฒนาบ่หยุดยั้งนะครับผมเนาะ จุดนี้พี่น้องนะครับ เบิ่งถนนเนาะ ป๊าครับ รถรางพาหนะนะครับ บ่ฮู้ว่าอีหยังพี่น้องนะครับ นึกว่าเส้นข้าวปุ้นนะครับผม สุดยอดพี่น้องเอ้ย สุดยอดนะครับผม การสร้างการสานะครับ นี่แหละครับเนาะ คนลาวเขาบ่เข้าใจพี่น้องนะครับ ว่าชานเมืองเป็นจังไดนะครับ กรุงเทพเป็นจังไดพี่น้อง ต่างจังหวัดเป็นจังไดนะครับผม ต่างจังหวัดนี่คอนกรีตเบิดเลยครับ ที่บ่าวนุผ่านมาเนาะครับผม แถวอุบลนะครับ แถวอุดรต่างๆ พี่น้องนะครับ ถนนหนทางเนาะ คอนกรีตไปแล้วนะครับผม นี่คือเขตชานเมืองก็ยังแบบทางสกายวอล์กทางเดินพี่น้องนะครับผม ทางยกระดับอีกครับผม สุดยอดครับพี่น้องเอ้ย สุดยอดครับ ป๊า พี่น้องนะครับผม หลายๆ จุดเลยครับ พี่น้องเห็นไหมครับ เบิ่งพี่น้องนะครับผม เฮาเดินมาฮอดไสพี่น้องเมื่อกี้นะครับ ผมบ่าวนุย่างมาแต่พุ้นเนาะ โค้งมาพี้เลยครับ เพิ่นสร้างแล้วจะได้นี่พี่น้องนะครับผม สกายวงสกายวอล์คครับผมพี่น้องเอ๋ย สุดยอดนะครับ สร้างเข้าห้างกันเลยครับพี่น้อง เห็นบ่ สร้างทางเดินเข้าห้างนะครับพี่น้องเอ๋ย นี่ครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ นี่คือเขตชานเมืองนะครับผมเนาะ คลิปนี้พามาเบิ่งครับผมว่าชานเมืองนี่ประเทศไทยนี่เพิ่นพัฒนานะครับผม บ่ต่างหยังกับกรุงเทพกันเลยพี่น้องนะครับ ความปังเนาะ ความพัฒนาไม่มีวันสิ้นสุดนะครับผม สำหรับคลิปนี้พี่น้องเอ๋ยนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับพี่น้องนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม พ้อกันใหม่ในโอกาสหน้าพี่น้องนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็ฝากดูโฆษณาให้ด้วยนะครับพี่น้องครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมเนาะ เพื่อเป็นการสนับสนุนในการทำคลิปต่อๆ ไปพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอลาตัวนะครับ ท่านผู้ชมไปก่อนครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ